หลังจากเมื่อวานนี้นะครับมีการอัพ patch ใหม่มานะครับ patch นี้ครับ OB 51ครับจะใช้สำหรับในการแข่งขันของ Free Fire World Series Global ปี 2025 นี้ครับ เราได้ว่าก็มีเวลาให้เตรียมตัวกันแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเริ่มแข่งขันวันที่ 31 แล้วนะครับและนักแข่งเนี่ยต้องไปเตรียม beta แล้วนี้มันก็มีอาการบั๊กขึ้นมานั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับเรามาดูในส่วนของตัวละครใหม่กันก่อนเลยนะครับตัวละครใหม่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่สำหรับในการเคาน์เตอร์ ice wall และการเปิดจุดได้ดีนะครับคือตัวละครเนโรนั่นเองนะครับ skill ตัวละครเนี่ยทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายครับคือการปาตุ๊กตาไปนะครับเพื่อโซนพื้นที่นั่นแหละครับก็คล้ายๆสกายเลอร์แต่ว่ากรณีของสกายเลอร์คือการแบบปาลูกบอลไปแล้วก็ฟุ้งๆพื้นที่ตรงนั้นก็ไม่สามารถตั้ง ice wall ได้หรือว่าคือมันยังตั้ง ice wall ได้ครับของสกายเลอร์มันคือการทำลาย ice wall แต่ส่วนของเนโร่เนี่ยคือไม่สามารถที่จะตั้ง ice wall ได้รวมถึงเพื่อนของตัวเองด้วยนะครับข้อดีหลักๆเนี่ยคือการลดเลือดศัตรูแบบต่อเนื่องครับข้อที่2ครับคือการที่ศัตรูไม่สามารถตั้ง ice wall ได้ข้อที่3ครับเปิดจุดแล้วก็เมื่อศัตรูเนี่ยยิงตุ๊กตาของเรานะครับจะมีจุดพิเศษสำหรับขึ้นของคนยิงมาอันนี้ดีมากนะครับถ้ามือสไนเนี่ยเป็นคนยิง บอกเลยว่าเปิดจุดมือสไนได้ดีมากครับ ก็ถ้าเอาไว้เคลียร์คนจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของอย่างตัวระยะใกล้นั่นเองนะครับเนโร่ครับถามว่าจะติด meta ไหมผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องติดอยู่แน่นอนนะครับสลับในใช้ในการใช้ของสกายเลอร์อันนี้จริงๆสกายเลอร์มันมีข้อดีอย่างเช่น ในการทำลายบอลแบบเคาน์เตอร์เลยนะครับอย่างเช่นแบบเอาตัวของสไนมาปิด ice wall ในขณะที่กันไว้อยู่อันนั้นคือสกายเลอร์ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่แคมป์บ้านแล้วว่าเล่นระยะกลางและระยะไกลเนี่ยเนโร่เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำจังหวะได้ดีมากๆเลยนะครับอย่างเช่นทีมหนึ่งแคมป์อยู่ในบ้านนะครับแล้วหลังจากนั้นมีทีมที่ปาสองเนโร่ไป จังหวะนั้นไม่สามารถตั้ง ice wall ได้นะครับดังนั้น เพื่อนๆเนี่ยก็จะทำการเล่นสกายเลอร์หรือว่าที่เป็น skill เสริมนะครับ จ่อ ice wall ไปเรื่อยๆนะครับก็ สามารถเคาน์เตอร์ในบ้านได้ดีนะครับแต่ข้อเสียหลักก็คือเอาง่ายๆคือเพื่อนของตัวเองเนี่ยก็ตั้ง ice wall ไม่ได้นะครับดังนั้นข้อจำกัดในการใช้มันก็เลยยากแต่ถ้าสำหรับในการโซนพื้นที่เนี่ยผมว่าเนโร่เนี่ยดีมากๆครับ กับการอัปเดตตัวละครครับสำหรับไคลอสครับก็ปกติไคลอสเนี่ยก็จะ การยิงลดเกราะมานะครับเหลือ 90% ครับแล้วก็ในส่วนของอย่างฟอร์ดกันบ้างนะครับฟอร์ดเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ติด meta เลยนะครับสำหรับในการ heal ครับแล้วก็โดน nerf มานั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่มีผล ต่อรูปแบบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้ติด meta จัดจ๋าขนาดนั้นก็คือลินนั่นเองนะครับ ตัวละครลินเนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้ในการแข่งขันด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็เราอาจจะได้เห็นอยู่นะสำหรับมือ snipe นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอย่างการปรับ skill ของ Ignis นะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือ skill นี้มักจะใช้ในการเล่น 4v4 เนาะคือปรับไฟสวยงามมาก สวยงามจริงครับจากไฟปกติเราก็พูดง่ายๆคือไฟง่อยๆ แต่เนี้ยมันเพิ่มเอฟเฟกต์มาสวยงามแล้วก็ดูแบบง่ายมากนะครับ แล้วมาดูส่วนของปืนกันบ้างนะครับ ปืนเนี่ยต้องบอกเลยครับอาวุธใหม่ครับ ก็เป็นคล้ายๆยิง 2 นัดนะครับ Winchester นะครับเป็นอาวุธปืนที่ผมบอกเลยว่าติด meta แน่นอนครับแต่พอไปลองเล่นแล้วเนี่ยปืนเนี้ยแอบยิงยากอยู่นะ แต่ไม่ใช่ว่าปืนนี้จะเล่น damage ได้ไม่ดีนะครับผมว่าถ้าเทียบเท่ากับการ DPS และ damage เนี่ยผมว่า damage ของ AC 80 และ Woodpecker เนี่ย DPS อ่ะมันจะดีกว่า แต่ถ้าเราเน้น damage แล้วจังหวะที่คนเราเนี่ยเปิด First Shot หัวได้เนี่ยผมว่า Winchester เนี่ย เป็นหนึ่งปืนที่บอกเลยว่าน่ากลัวสำหรับนักแข่งครับ เพราะว่านักแข่งเนี่ยคือเดินแป๊บๆก็ยิงหัวได้แล้วนะครับ ต่างจากผู้เล่นทั่วไปเนาะที่มันต้องใช้จังหวะที่มันเยอะมาก แต่พอเป็นนักแข่งเนี่ยถ้าเขาได้จับปืนนี้เนี่ยผมเลยว่ายิงหัวง่ายมากครับ แล้วก็การปรับสมดุลของปืนครับ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไร แล้วก็ปืน Mini Uzi ขวัญใจสำหรับ sniper แล้วก็ขวัญใจกับการเล่นสับปืนนะครับ ก็ลด magazine มานะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่มีหาอะไร แล้วก็อาวุธใหม่ที่ถูกเพิ่มใน Adopt นะครับ ก็จะมี Thompson X แล้วก็สันนะครับ Thompson X แล้วก็ Thompson แบบใส่ scope ได้นั่นเองนะครับ ก็ปรับแบบใส่ scope คูณ2ใส่มาก็ไม่มีผลอะไรแหละครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ ซึ่งอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่าดีมากๆครับ แต่ละคุณสมบัติมันก็ไม่เหมือนกันเนาะทั้งหมด 4v4 แล้วก็ทั่วไปนะครับ ผมบอกเลยว่าเปลี่ยน meta ไปอย่างมากเลยนะครับ ปกติเนี่ยใช้ในส่วนของอย่างชุบลอยครับ คือตามงตาก้านะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามีของชุบมาใหม่ดีมากครับ มันใช้สำหรับในการเพื่อเล่นใน 4v4 อันนี้ดีจริงครับ แล้วก็ในโหมดทั่วไปอาจจะมีการ buff ขึ้นมาเพิ่มเติมน้อยนั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่า patch นี้น่าสนุกนะครับ ถ้าไม่นับรวมเรื่องของกราฟิกในเกมถือว่าสวยงามนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปจัดกัน และที่สำคัญมีปืนมุงปืนไฟแล้วก็มีปุ่มช่วยชีวิตขั้นสูงเนาะชั้นวางอาวุธนะครับคลังแสงอัปเดตได้นะครับ แล้วก็เฮดไซเบอร์โดน ice wall ผมบอกเลยว่ากลยุทธ์ในการที่จะซ้อมกันจริงๆเนี่ยน่าจะดีนะครับ แล้วก็การปรับจุดต่างๆใน map นะครับ ผมบอกเลยว่า patch นี้เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับการเล่นแล้วก็มีผลต่อการที่จะแข่งขันด้วยนะ เท่าที่ไปสอบมานะครับ ผมบอกเลยว่าการแข่งขันด้วยนะครับ งานยากจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ก็แข่งตัวถึงโค้ชก็ต้องทำการบ้านหนักเลยครับของวันนี้นะ เพราะว่าคือมันปรับมา มันก็โดนเอาออกแล้วอะครับไอ้พวก item เสริมอะครับ อย่างเช่น item เสริมแบบตัว buff boost ทีมเนี่ยผมว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะมีการเสริมวุฒิมาผมว่า buff boost ทีมน่าเผลอๆเอามา 4 คนด้วยซ้ำเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับสำหรับในเล่นแบบรูปแบบทีมนั่นเองนะครับนอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคือตัวละครใหม่อย่างเนโร่ที่ผมบอกเลยว่าก็น่าสนใจมากๆครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองไปจัดกันนะครับเนโร่เพราะตัวนักแข่งผมเลยว่าน่าจะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มใช้แล้วเท่าที่ส่องมาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยทำมาได้ดีด้วยหลักนอกนั้นก็น่าจะเป็นอาการบั๊กของตัวเกมนะครับอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ให้กับช่อง CDAY MAN ด้วยนะครับอัปเดตนี้ทุกคนเห็นคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับชอบหรือไม่ชอบเล่นง่ายขึ้นไหมก็ กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ